ทุ่น่วนนะคะย้ำเท้าจ้ะเตะทัดชุดที่หน <państwo S 1> ึ่งนะครับล็อกแบ c k แอลนะคะล็อกไปครับดีคอร์ดนะคะลิปนะคะเตบทิศทวีตนาทวีนีรีพนะครับหนึ่งชั้นจาแล้วก็มีไซด์ฮอบมาด้วยจ เบบี <Baby S 2> ้ด้านหลังนะครับเดชชาพีวิดครับไซมัมโบ้ครับเซชอีเวียฮะดับเบิลมีจ้ามาสองข้างก่อนเตรียมจับสายสีสโมปูปีปู็ล้ว is by the challenge you I'm